สวัสดีครับ เป็นผู้ใหญ่ต้องมีหลัก ต้องแน่นหนัก ต้องไม่เป็นไม้หลักปักโคนเหลว เป็นตัวอย่างทางความดีหนีความเลว เมื่อเป็นไฟใกล้สิ้นเปลวต้องปล่อยวาง ทั้งอำนาจบารมีมีจนล้น เพิ่มพูนผลกลไกในวงกว้าง ถ้ามัวหลงเฉยไฉไม่เป็นกลาง หากถูกเคราะห์จะเปราะบางแตกกระจาย ให้คำนึงถึงไตรลักษณ์เป็นทุนสร้าง ในความกว้างก็จะล่มแล้วจมหาย เกียรติศักดิ์ศรีใช่จะมีชั่วครั้งคราว ถ้าจะมีต้องยืนยาวไปนิรันดร์ เป็นผู้ใหญ่ทำอะไรให้ตรองคิด ต้องไม่ดื้อเสียจริตจนหุนหัน คิดบวกลบทบทวนส่วนสำคัญ สุขอนันต์ทุกข์มหันต์ให้เลือกเอง การได้เกิดมาเป็นคนกุศลยิ่ง ยิ่งได้พบกับความจริงยิ่งเคร่งขรึม ยิ่งสร้างสมคุณความดียิ่งยำเกรง บทลงเอยคล้ายบทเพลงกล่อมบนา เป็นผู้ใหญ่ไม่อาจย้อนหรือถอนถอย อย่าทำตัวเป็นขอนลอยไม่เข้าท่า อย่าอยู่อย่างเลือกมากก่อนจากลา ใช้สติและปัญญาหาทางไป ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ สิ่งใดเดือดร้อนเขาสบายเรา อย่าทำ สิ่งใดเดือดร้อนเราสบายเขา อย่าทำ สิ่งใดเดือดร้อนเราเดือดร้อนเขา อย่าทำ สิ่งใดไม่เดือดร้อนเขาไม่เดือดร้อนเราจงคิดและจงทำเถิด อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากๆ รักคนที่ควรรัก แคร์คนที่ควรแคร์นะครับ